ผม PPICE แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น map Blox Fruits มันจะสนุกแค่ไหนหรือว่ามันจะไม่สนุก หรือว่ามันจะยังไง เราไปรับฟังกันเลย อันดับแรกก็รับ quest ก่อนนะ <coughs> โอ้ยเสียงแหบ โอเคพอรับ quest เสร็จแล้วเราก็มาตีพวก โจรสลัด นี่ ฮะ ตีไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ตี แล้วก็ฟาร์ม โอเคเป้าหมายในคลิปนี้ของเราก็คือไปฆ่าบอสเลงนะ แล้วเราก็จะเล่นต่อไปจนถึง EP เพราะตอนนี้คือ EP ที่1นะ โอเค เราจะต้องไปฆ่าบอสลิงแล้วเราก็จบ EP นี้แล้วเราก็ค่อยไป EP หน้า โอ้ตอนนี้ผมเลเวลที่ผมเลเวล2แล้วนะ โอ้โห โอ้โหทำไมมันช้าจังเลยเนี่ย สงสัยผมต้องเปิดโหมดแล้ว อยากรู้ไหมโหมดอะไร เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วนะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มเสร็จก่อน โอ้ไปเลเวล5แล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดโหมดแล้ว 1 2 3 ย่า มาแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่าโอเค แล้วหลังจากนั้นเรา up stack สักหน่อย โอ้ up สัก5พอเดี๋ยวเราก็จะไป up ดาบอีก โอเคหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากก็ ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนมันถึงจุดหนึ่ง จนผมฟาร์มเวลถึง10ผมก็จะทำการไปย้ายเกาะนะ ผมก็ทำการ ซื้อเรือ300 บาทแล้วก็นั่งเรือไป โอเคเมื่อผมมาถึงเกาะลิงปุ๊บผมก็รีบเข้าไปเพื่อจะ save ทันทีเลย ฮะ ดูผมสิ โอเคครับและหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรรับ quest ฟาร์ม up stack ฟาร์ม โอเค ผมถึงเวล15ปุ๊บ ผมก็ได้รับ quest ใหม่ ผมก็ไม่เอา quest ใหม่ ผมจะฟาร์มพวกลิงโง่ๆเหมือนเดิม โอเค แล้วก็อัพ stat โอเค แบบนี้แหละ perfect และก็ ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม โอเค อันนี้หายไปเมื่อกี้ ก็ไม่มีอะไร เน็ต โอเค ตอนนี้เน็ตผมกากมากเดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมได้เวล20เลยแล้วกัน โอ้โห เน็ตโคตรกาก นั่นก็คือไฟดับนั่นแหละ โอเค ตัดไปตอนเลเวล20กันเลย โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลเวล20เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รับ quest ซะ และหลังจากนั้นก็ แน่นอนครับว่าผมจะต้องมาหาเจ้าบอสลิงแน่นอน เพราะเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือการฆ่าบอสลิง เพื่อจะจบ EP นี้ แล้วก็ค่อยไป EP ต่อไป มาเลยเจ้าบอสลิง ฉันพร้อมสู้กับแกแล้วจริง ไม่นะถูกสกัดไว้ แต่แกก็ไม่เป็นไร นี่แน่ โดนเข้าไปซะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย เดี๋ยว ไม่ อ๋อ ฉันหลุดได้ แกตายซะ ไม่นะฉันตาย โอเค ไปเริ่มใหม่กัน มาเลยเจ้าบอสลิงเมื่อกี้ฉันอ่อนให้ มา นี่แน่ อย่ามาเทียบกับกู กูระดับราชา โอ้โอ้จะตาย จะตาย โอ้ย ถอยก่อน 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 โอ้เดี๋ยวมีคนมาช่วยแล้ว โอ้โห มีคนมาช่วยเราแล้ว นี่แน่ โอ้ มีคนมาช่วยแล้วจัดการเลยครับลูกพี่ ฮะ เป็นไงล่ะเจ้าบอสลิงแกโดนจัดการซะ นี่แน่ โอ้ย นี่ ฮ่าฮ่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาเล่น Blox Fruits อีก ลืมกดไลค์ให้ถึงสัก3ไลค์ได้แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวขอกลับร่างเป็นร่างเดิมก่อนชวิง โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะ ว้าว ผมจะตั้งใจทำคลิปต่อไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ